อนุสรณ์สถานแห่งเขารัชมอร์ประเทศอเมริกา เป็นประติมากรรมการแกะสลักบนภูเขาหินแกรนิต พิเศษก็คือเป็นรูปใบหน้าของประธานาธิบดีสหรัฐถึง 4 คน ก็คือ วอชิงตัน เจฟเฟอร์สัน รูสเวลต์และลิงคอล์นค่ะ ล้มแล้วลุกได้ดีกว่าเดิม Make a comeback เป็นคำกล่าวของคนที่ล้มละลาย แล้วกลับลุกขึ้นมาได้ดีกว่าเดิม รวยกว่าเดิมค่ะ สูงวัยหลายคนน่ะมีความท้อแท้ในชีวิตเนี่ยจากหลายๆอย่าง เช่น สุขภาพไม่ดี ผิดหวังในชีวิต ธุรกิจล้มละลาย แล้วก็คิดว่าเมื่อถึงวัยเกษียณน่ะคงไม่มีโอกาสที่จะทำงานแล้ว อย่าเพิ่งท้อนะคะ วันนี้ครูอลิซจะมาให้ฟังชีวิตของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน เขาเคยเป็นหนี้ส่วนตัวถึง 900 ล้านเหรียญสหรัฐ และยังเป็นหนี้ทางธุรกิจ 35,000 ล้านเหรียญสหรัฐอีก เมื่อเขาเห็นขอทานบนทางเท้าในนิวยอร์ก เขาบอกกับลูกสาวที่เดินมาด้วยกันว่า ขอทานคนเนี้ยรวยกว่าพ่อ 900 ล้านเหรียญ เพราะขอทานไม่ได้เป็นหนี้ใคร ทุกคนในอเมริกาคิดว่าคุณทรัมป์จบชีวิตแน่นอน หนังสือพิมพ์เขียนประจาน ไม่มีใครยอมให้ความช่วยเหลือ แต่คุณทรัมป์วางแผนจะใช้หนี้หมด เขากลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง รวยมากกว่าเดิม ในปี 2016 เขาชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี แล้วก็เป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุด รวยมากที่สุดค่ะ สิ่งที่ต้องน่าตระหนักเมื่อคุณสูญเสียทุกอย่างก็คือ คุณมีมันสมองที่มีประสบการณ์มากมาย สิ่งที่คุณต้องการเพิ่มเพียงอย่างเดียวคือ ใจสู้ค่ะ การที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะมันยากยิ่งกว่าการประสบผลสำเร็จครั้งแรกอีก เพราะว่าใจคุณนะไม่สู้ แต่การที่คุณสามารถลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดีกว่าเดิมนะ เป็นบทพิสูจน์ที่ว่าคุณแน่ ไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้งนะมันอาจจะเป็นเรื่องดีๆที่คุณเนี่ยสามารถจินตนาการสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้กว่าเดิม แล้วไม่ล้มเลิกความพยายาม คุณจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแน่นอน สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวัน แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูอลิซสวัสดีค่ะ